ในนามสมาคมผู้ประกอบการรถเครน ก็มีความยินดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ บรรยากาศงานเลี้ยงตอนเย็นนะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านนฤทธิ์ ริรามัยวงศ์ ประธานเปิดงานในช่วงบ่าย และท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพลตำรวจตรีพงษ์พันธ์ วงศ์มณีเทศ และ ก็ต้องขอขอบคุณท่านฮิโรชิ มายาซากิประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททานาโดสยาม ซึ่งบริษัททานาโดสยามก็ได้เป็นสปอนเซอร์ main หลักให้กับสมาคมผู้ประกอบการรถเครนมาโดยตลอด และต้องขอขอบคุณ คุณภูเบศน้อยวันผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัด และต้องขอขอบคุณท่านประธานสหพันธ์ท่านนายกสมาคมต่างๆและท่านสมาชิก ผู้ประกอบการรถเครนทุกท่าน ในวันนี้นะครับก็ต้องขอ แสดงความยินดีกับท่านคณะกรรมการชุดใหม่ทุกท่านที่ได้ รับคัดเลือกมาเป็นคณะกรรมการของสมาคมผู้ประกอบการรถเครนอีกหนึ่งสมัยนะครับซึ่งทุกท่านก็จะต้องร่วมกับผมในการทำงาน ในการแก้ไขปัญหาต่างๆของสมาคมซึ่งปัญหาหลักของสมาคมก็ทุกท่านได้ทราบกันดีอยู่แล้ว ก็คือปัญหาเรื่องน้ำหนักลงเพลาของรถเครนที่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด และการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำหนักลงเพลามันต้องแก้ด้วยกฎหมาย นะครับซึ่งทางสมาคม และทางสหพันธ์และ ร่วมกับสิบสามสมาคมก็ได้พยายามผลักดันในการแก้กฎหมายซึ่งการแก้กฎหมายมันไม่ได้รวดเร็ว หรือง่ายอย่างที่ทุกท่านได้คิดนะครับซึ่งทางสมาคมเครนก็จะได้พยายามแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มาโดยตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีแล้วไม่ใช่ปัญหานี้เพิ่งเกิดมันเกิดมานานแล้วเกิดมาตั้งแต่รถเครนเริ่มนำเข้ามาตั้งแต่สามสิบกว่าปีที่แล้ว เป็นปัญหาใหญ่ของพวกเราทุกคน แต่การดำเนินงานของสมาคมและคณะกรรมการบริหารคณะทำงานทุกท่าน ปัญหานี้ได้ถูกผลักดัน และได้รับการแก้ไขมาได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าว่ามันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้ ผมคาดว่าเราได้มา เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งจากการที่ทุกท่านในการใช้รถเครนวิ่งอยู่บนท้องถนนหรือไปยังไซต์งานต่างๆซึ่งจะสังเกตได้ว่าปัญหาต่างๆที่เราเคลื่อนย้ายรถเครนไปณจุดนั้นๆปัญหาต่างๆมัน บรรเทาไปได้ค่อนข้างจะมาก และในกรณีที่ สมาชิกหรือไม่ใช่สมาชิกในการร้องเรียน เกิดปัญหาทางสมาคมเครนและทางสหพันธ์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้พยายามแก้ไขปัญหานั้นให้กับทุกท่านทันทีอย่างเมื่อต้นปีที่ผ่านมาปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ทราบข่าวว่าทางแถบชลบุรีก็มีสพอสพอหนึ่ง ก็ตั้งใจตั้งจับรถเครนอย่างเดียวซึ่งปัญหานี้ ทางสมาคมและสหพันธ์ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ได้เข้าไปเรียนพบท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีทันที แล้วก็ไปถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาคสอง ซึ่งท่านได้ทราบปัญหาท่านก็ได้สั่งการแก้ไขทันที ท่านสั่ง ถามเลยว่าสพอไหนเป็นคนสั่งจับ ท่านประธานสหพันธ์ก็อยู่ที่นี่ท่านนายกสมาคมต่างๆที่ไปด้วยกันก็ทราบปัญหาเรื่องนี้ว่าท่านผู้บัญชาการท่านทราบถึงปัญหาและท่านยกหูถึง กรรมาธิการที่รัฐสภาด้วยถึงปัญหาของรถเครนมันต้องได้รับการแก้ไข ซึ่งปัญหานี้ ทุกท่านได้ทราบ สมาคมเครน ได้ทำเรื่องนี้ทำให้สพอนั้น ตอนระยะหลังก็พยายามติดตามข่าวก็ได้รับการบรรเทา ไปในที่สุด และอย่างที่จังหวัดที่ใกล้เคียงกับที่เขตปริมณฑล ในเมื่อปีที่แล้วก็ ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด กรณีที่รถเครนป้ายแดง ออกมาจากไซต์งานหรือออกมาจากดีลเลอร์ ถูกตำรวจเรียกจับ ในดำเนินการในกรณีเครนป้ายแดง ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ทางสมาคมก็ทราบข่าวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ได้ร่วมกับทางสหพันธ์ร้องเรียนทางประธานสหพันธ์ทางประธานสหพันธ์ก็ดำเนินการ ขอพบท่านผู้การจังหวัด สมุทรปราการทันที ซึ่งเรื่องนี้ ก็ได้รับการแก้ไขไปในระดับหนึ่ง แต่ถ้าว่าเราจะให้มันหมดและเกลี้ยงทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้เพราะ ผู้บังคับ บัญชาทราบมอบนโยบายแต่ท่านผู้ที่ปฏิบัติตามบางท่านเขาอาจจะไม่ทราบนโยบายหรือทราบแต่ถ้าว่าเขาก็ยัง บอกไม่ทราบนโยบายของ เอ่อท่านผู้บังคับบัญชาการนะครับซึ่งปัญหานี้มันก็ต้องมีบ้างแต่ว่ามันก็น้อยลงและมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาท่านประธานสหพันธ์ก็ได้อาศัยคอนเน็กของท่านส่วนของสมาคมเคน และสมาชิกเข้าไปพบท่านผู้การอีกครั้งเพื่อทราบนโยบายว่าผู้การท่านย้ายมาใหม่ ซึ่งเรื่องนี้ท่านผู้การก็ทราบว่าปัญหาของเครนคืออะไรในจังหวัดสมุทรปราการท่านก็รับปากกับทางประธานสหพันธ์มีอะไร ให้ท่านประธานสหพันธ์ โทรหาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยกเว้นท่านนอน โทรไม่ได้ ครับไม่นอนรับสายแน่นอน หรือติดต่อกับทางหน้าห้องของท่านก็ได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางประธานสหพันธ์และสมาคมต่างๆ ไม่ได้นิ่งนอนใจของปัญหาของพวกเรานะครับ และก็ยังมีอีกหลายๆท่านสมาชิกหลายๆคน เข้าใจว่าในการแก้กฎหมาย ของน้ำหนักรถบรรทุก รถเครนที่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดขออนุโลม ผมจะขอเรียนกับทุกท่านให้ได้ทราบเลยในวันนี้นะครับ ว่าในการขออนุโลมนะมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นไปได้นะครับ มันได้รับการอนุโลมไปนานแล้ว อย่าลืมว่าท่านประธานสหพันธ์ ที่จากที่สมาคมเราเข้าไปอยู่กับสหพันธ์ ประธานสหพันธ์ได้มี connection กับท่านผบตรไปพบด้วยกันกับผมเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยหลายครั้งก็ขอกันตรงๆว่าขออนุโลมไม่จับรถเครนได้ไหม ท่านก็บอกได้แต่ท่านต้องไปเอาหนังสือมาจากกรมตำรวจกรมทางหลวง ให้เป็นลายลักษณ์อักษรท่านก็เซ็นให้ได้แต่ถ้าไม่มีหนังสือท่านไม่กล้าเซ็น ขนาดสนิทกันนะครับ ไปทอดกฐินทอดพระป่าด้วยกันทุกปีปีละสองสามครั้งยังไม่กล้าเซ็นให้เลย เพราะท่านเซ็นไปแล้วผิดกฎหมายการอนุโลมคือทำเซ็นแล้วผิดกฎหมายนะครับผมขอเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าสมาคมเครนเองเรื่องการอนุโลมพยายามทำมาอย่างที่สุดและขอมาทุกยุคทุกสมัย ขอมาถึงปัจจุบันถึงจะเข้าใจว่าขออนุโลมไม่ได้ มันผิดกฎหมาย เมื่อมันผิดที่ข้อกฎหมายมันต้องแก้ด้วยกฎหมาย ในการแก้กฎหมายณตอนนี้นะครับ อย่างที่ท่านได้ทราบนะครับข้าราชการบริหารณตอนนี้รมวรัฐมนตรีว่าเป็นฝ่ายการเมือง ถ้าเป็นฝ่ายการเมืองเนี่ยเราก็ต้องแก้ด้วยการเมือง นะครับ ประธานสหพันธ์หรือสมาคมเคนเองเนี่ยก็พยายามคอนเนคเข้าไปหาพรรคการเมืองทุกพรรค ที่เราคาดว่าเขาจะได้เป็นรัฐบาลหรือในสมัย นี้หรือสมัยหน้าเขาก็ต้องมีโอกาสได้เป็น เขาจะได้ทราบปัญหาของเคนซึ่งทราบปัญหา ในเบื้องต้นในการเข้าไปพบในครั้งที่ท่านมีอำนาจหรือท่านมีการสั่งการได้ มันก็ได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น ตลอดระยะสอง หนึ่งปีที่ผ่านมาท่านก็จะเห็นว่าทางสหพันธ์และสมาคมก็ได้มี connection ไปกับทางรมวคมนาคมซึ่งรมวคมนาคมก็ได้ สั่งการให้ทางเลขาท่าน ซึ่งเป็นคนชลบุรีดำเนินการเรื่องนี้ผลักดันเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับท่าน ทราบถึงปัญหาของรถเครนได้เป็นอย่างดี และเมื่อมันผิดที่กฎหมายมันต้องแก้ด้วยกฎหมายทำให้มีการผลักดันในการแก้กฎหมายอย่างจริงจังแต่เมื่อไม่มีอะไรที่กระตุ้น ไม่มีอะไรที่ มันก็ล่าช้า อย่างที่ท่านได้ทราบ ข้าราชการที่ระดับสูงทำงานอยู่ไม่เกินสี่ปีก็เกษียณสามปีสี่ปีก็เกษียณการแก้กฎหมายของรถเครนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากและมันเป็นเผือกร้อน นะครับทำไมถึงเป็นร้อนมันแก้ ค่อนข้างจะยากเพราะน้ำหนักลงเพลามันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดซึ่งรถเครนเองในการจดทะเบียนครั้งแรกมันไปอยู่ในหมวดหมู่ของรถบรรทุกการอยู่ในหมวดหมู่ของรถบรรทุกทางสมาคมและทางสหพันธ์เองก็พยายามแก้มาโดยตลอดว่าจะขอรถเครนให้แยกออกมาจากรถบรรทุกซึ่งทางกรมการขนส่งทางบก อธิบดีทุกอธิบดีเห็นด้วยอยากจะแก้แต่คุณต้องไปเอาน้ำหนักลงเพลามาให้เขาก่อน ถ้าน้ำหนักลงเพลาเป็นลายลักษณ์อักษรท่านจะแก้ไขให้เราทันทีแยกรถเครนออกจากรถบรรทุกได้ทันทีแต่เมื่อน้ำหนักลงเพลา ในการท่านที่วิ่งบนท้องถนนหลวงมันยังเป็นของรถบรรทุก ท่านแยกหมวดหมู่ออกไปท่านก็ใช้น้ำหนักเดิมมันก็ไม่แตกต่างกัน คุณแยกหรือไม่แยกมันไม่ได้มีผล เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่ารถเครนควรจะแยกออกจากรถบรรทุกไปหาน้ำหนักลงเพลา จากกรมทางหลวงแยกมาเป็นหมวดหมู่ให้ชัดเจนว่ารถเครนน้ำหนักลงเพลาได้เท่าไหร่ท่านก็ยินดีที่จะแยกหมวดหมู่ให้ ไม่ใช่ว่าทางสมาคมเครนเองเอ่อไม่คิดจะแยกหมวดหมู่ออกจากรถบรรทุก คิดมาโดยตลอดสิบปีที่ผ่านมา กับประธานสหพันธ์สองสามท่าน แต่ด้วยที่ข้อกฎหมายเรื่องน้ำหนักลงเพลาทำให้การแยกออกจาก รถบรรทุกยังเป็นไปไม่ได้ ทางสมาคมเครนเองก็ต้องหันมาแก้ไขในเรื่องกฎหมายอีกครั้ง เพื่อให้บรรลุแต่การ ที่จะแก้ไขปัญหามันต้องมี น้ำหนักและต้องมีการกระตุ้นของหน่วยงานราชการอย่างที่ทุกท่านได้ทราบเมื่อ ปลายปีที่แล้วเราก็มีคลิปหนึ่งที่ทาง ท่าน การเมืองท่านหนึ่งได้นำเข้าไปสู่ในสภาซึ่งในณตอนนั้นก็ทุกท่านก็ได้เห็นคลิปซึ่งมันก็เป็นข่าวฮือฮาว่ารถเครน มีน้ำหนักลงเพลาและมันเป็นรถที่หลายๆท่านเข้าใจว่ามันเป็นรถที่ผิดกฎหมาย และก็มีกระทู้ถามในเมื่อมันเป็นรถที่ผิดกฎหมายและทำไมหน่วยงานราชการสามารถเอารถที่ผิดกฎหมายมาใช้งานได้หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆเอารถเครนมาใช้งานได้อย่างไรในเมื่อมันเป็นรถผิดกฎหมาย เรื่องนี้ ก็มี เขาก็ กระทู้ถาม และก็มีการขอ งบประมาณในการซื้อรถเครนใน ปลายปีที่แล้วซึ่งท่านนี้ก็ตัดงบ นะครับอย่างที่เราได้ทราบเมื่อตอนเย็นแล้วท่านตัดงบทันทีจะขอไปสิบกว่าคันได้อยู่ไม่กี่คันในหน่วยงานราชการเองก็ได้ทราบถึงปัญหารถเครน ว่ามันผิดกฎหมาย คุณอนุญาตให้ใช้หรืออนุญาตให้ซื้อมันเข้าข่ายที่คุณซื้อของผิดกฎหมายถ้าคิดว่ารถเครนผิดกฎหมาย และในขั้นตอนต่อไปทางประธานสหพันธ์และทางสมาคมต่างๆก็ได้คิดถึงเรื่องนี้มาโดยตลอดในเมื่อเป็นรถผิดกฎหมายถ้าคุณตีความว่าเป็นรถผิดกฎหมาย เราก็จะมีข้อมูลที่จะไปต่อรองหรือไป เจรจาพูดคุยกับหน่วยงานภาครัฐอีกในเมื่อเป็นรถผิดกฎหมายคุณอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรประเทศไทยได้อย่างไรนี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราต้องสู้แบบ พระเจ้าตากสินคว่ำหม้อข้าวตัวเอง ในเมื่อไม่ได้ก็มันก็ควรไม่ได้ทั้งหมดแหละครับ ในเมื่อถึงตอนนั้นทุกท่านก็จะทราบว่า ในเมื่อมันเข้าไม่ได้แล้วคุณจะให้เข้าทำไม มันก็มีการพูดคุยหรือมีการเจรจาค่อนข้างจะเยอะแต่ก็คิดว่ามันไม่ถึงจะ ขั้นตอนนั้น เพราะจากการที่แก้ไขมาโดยถึงปลายปีที่แล้ว ทางสมาคมเครนและทางสหพันธ์ก็ได้เห็นอุโมงค์ที่แสงสว่างเกิดขึ้นมาจากการที่กระตุ้นของนักการเมืองท่านหนึ่งที่มาเมื่อตอนบ่ายที่ได้พูดให้ท่านฟัง ไปถึงหน่วยงานราชการในเมื่อหน่วยงานราชการมีรถเครนที่มีผิดกฎหมายทุกคนก็เดือดร้อน มันเป็นเผือกร้อนอยู่ในมือราชการแล้วนะตอนนี้เขาก็เลยพยายามผลักดันเพื่อให้รถเครนเรานี่นะ สามารถ น้ำหนักลงเพลาได้มากยิ่งขึ้น และจากที่รถสมาคมรถเครนได้นำเสนอไป แปดสิบเจ็ด โมเดล ในการแก้ไขขอให้รถเครน แปดสิบเจ็ด โมเดลวิ่งได้ แต่ตอนนี้นะครับมีบางรุ่นบางกลุ่มที่สามารถจะวิ่งได้ แต่รถสี่ล้อนะครับสี่ล้อหรือรถเทเลนเครนเนี่ยทางสมาคมบอกมันลงเพลาเยอะอันนี้เราก็ไม่ขอวิ่งบนท้องถนนขอให้ขึ้นเทรลเลอร์นะครับอันนี้ขอเรียนกับทุกท่านให้ทราบว่าถ้าเป็นกรณีรถสี่ล้อนะครับสี่ล้อโตเราต้องขึ้นเทรลเลอร์นะเราไม่สามารถที่จะวิ่งบนท้องถนนได้นะครับและ มันยังติดอยู่อีก หกโมเดล ที่มันเป็นรถที่เราใช้กันหลากหลายไอ้ห้าเพลาหกเพลา all terrain เครนนะครับซึ่งปัญหาเรื่องนี้ทางสมาคมเครนเองก็จะพยายามแก้ไขผลักดันให้รถห้าเพลาหกเพลาซึ่งมีน้ำหนักหกสิบตันสามารถที่จะบรรลุให้วิ่งได้ซึ่งน้ำหนักหกสิบตันถ้าผ่านได้รถทุกคัน จะวิ่งได้โดยตลอด แล้วก็ตอนนี้ก็มีอีกสองช้อยที่ให้กับผมจะขอเรียนให้ทุกท่านได้ทราบสมาคมได้ดำเนินการมาถึงตอนนี้หน่วยงานภาครัฐ ให้อยู่สองช้อยหนึ่ง จะออกเป็นประกาศหรือจะต้องขออนุญาต นะครับซึ่งปัญหาเรื่องนี้ วันที่ยี่สิบจะมีการทำประชาวิจารณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งสมาคมเครนและสหพันธ์ก็คงจะเข้าไปร่วมและก็คงดำเนินแก้ไข เรื่องนี้ อีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีทราบข่าวอย่างไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบและวันนี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะในการพูดคุยกับทุกท่านต้องขอเชิญทุกท่านนะครับได้มีความสุขสนานนะครับดื่มกินให้อร่อยกับสมาคมผู้ประกอบการได้ตั้งอกตั้งใจนำอาหารอร่อยๆมารับรองกับทุกท่าน ในค่ำคืนวันนี้นะครับขอบคุณมากครับขอให้อิ่มอร่อยในค่ำคืนนี้ขอบคุณครับ